ค่ะ ขอจับหูแมวของคุณกิยูได้ไหมครับ นน่ารัก แย่แล้ว น่ารักมากๆเลย ก็ได้มั้ง ไม่น่าจะเป็นอะไร งั้นขออนุญาตนะครับ อืม จะเจ็บเหรอครับ เปล่า ไม่คิดว่าหูนี่จะมีความรู้สึกด้วยนะ รู้สึกแย่หรือเปล่าครับ ไปหาคุณชิโนบุดีไหมครับ กินปลาจริงๆด้วย มืออุ่นด้วย รู้สึกดีจังกกินได้ไหม กินได้เลยหรือเปล่า โอเค สวัสดีครับผม Hermit Sixpunch อีกครั้ง ก็สำหรับคลิปนี้ผมลงแก้ขัดเฉยๆเนาะ ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า